สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วางแผนครอบครัวอย่างมั่นคง ตอนที่ 9 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ เราต้องพร้อมรับมือ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะคุยเรื่องถ้าคนในครอบครัวเป็นอะไรขึ้นมาจะเตรียมเงินยังไง ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่อยากคิด เพราะคิดแล้วหดหู่ใจ
แต่จริง ๆ แล้วการวางแผนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดเป็นเรื่องสำคัญมาก เหมือนกับการใส่เข็มขัดนิรภัย เราไม่ได้หวังว่าจะใช้แต่ต้องมีไว้
ถูกต้องค่ะ หรือเหมือนการมีร่มไว้ในรถ ไม่ได้อยากให้ฝนตก แต่ถ้าตกจริง ๆ อย่างน้อยเราก็ไม่เปียก
เริ่มจากสถิติที่น่าคิดกันก่อนนะครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติเผยว่า คนไทยเฉลี่ยจะเจ็บป่วยหนักอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต และมีโอกาส 30%ที่จะเจ็บป่วย จนทำงานไม่ได้ก่อนอายุ 65 ปี
แล้วที่น่ากังวลคือ ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเฉลี่ยสำหรับโรคร้ายแรง เช่น มะเร็ง หัวใจ หรือโรคหลอดเลือดสมอง อาจจะสูงถึง 500,000 ถึง 2 ล้านบาทต่อครั้ง
ตัวเลขฟังแล้วหนักใจไปหน่อยนะครับ แต่อย่าตกใจไป วันนี้เราจะมาดูกันว่า จะเตรียมตัวยังไงให้พร้อมรับมือ
ตอนอื่นเลย เรามาแบ่งประเภทของเหตุการณ์ไม่คาดคิดกันก่อนค่ะ เพื่อจะได้วางแผนให้ตรงจุด
ประเภทแรกคือ การเจ็บป่วยหนัก เช่น มะเร็ง โรคหัวใจ โรคไต หรืออุบัติเหตุร้ายแรง ซึ่งต้องใช้เงินรักษามาก และอาจทำงานไม่ได้ชั่วคราว
ประเภทที่ 2 คือ การพิการหรือการสูญเสียความสามารถในการทำงาน ซึ่งนอกจากค่ารักษาแล้วยังต้องเตรียมเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาว
ประเภทที่ 3 คือ การเสียชีวิต ซึ่งแม้จะไม่มีค่ารักษา แต่ครอบครัวจะสูญเสียรายได้หลัก และต้องมีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในอนาคต
แล้วก็มีประเภทที่ 4 ที่หลายคนมองข้าม นั่นคือการสูญเสียงานหรือธุรกิจล้มเหลว ซึ่งแม้จะไม่ใช่เรื่องสุขภาพ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อการเงินครอบครัวเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เรามาดูกันว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราต้องเตรียม
ค่าใช้จ่ายแรกที่คิดได้คือ ค่ารักษาพยาบาล ทั้งค่าหมอ ค่ายา ค่าตรวจ ค่าผ่าตัด และค่าห้องพัก
จากนั้นก็คือค่าใช้จ่ายพิเศษ เช่น การซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ การปรับปรุงบ้านให้เหมาะกับผู้ป่วย หรือการจ้างคนดูแล
แล้วก็ค่าใช้จ่ายทดแทนรายได้ที่หายไป เพราะถ้าหัวหน้าครอบครัวทำงานไม่ได้ รายได้หลักก็จะหายไปตามระยะเวลานั้น
อย่าลืมค่าใช้จ่ายทางอ้อมด้วยครับ เช่น ค่าเดินทางไปโรงพยาบาล ค่าพัก ค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายของคนที่มาดูแล
ฟังดูเยอะมากเลยค่ะ แต่อย่าห่วง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวได้
วิธีแรกที่หลายคนคิดถึงคือ การทำประกันสุขภาพ ซึ่งจะช่วยครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลส่วนใหญ่
ประกันสุขภาพมีหลายประเภทค่ะ มีแบบรายปี แบบต่ออายุได้ และแบบตลอดชีพ แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ข้อดีของประกันสุขภาพคือ ช่วยลดภาระค่ารักษา แต่ข้อเสียคือ มักจะมีข้อยกเว้น และวงเงินความคุ้มครองอาจจะไม่พอ
แล้วก็อย่าลืมว่าประกันสุขภาพไม่ได้ช่วยเรื่องรายได้ที่หายไป ถ้าป่วยนาน 3-6 เดือน เงินเดือนก็หายไปตามระยะเวลานั้น
นี่แหละครับที่ทำให้เราต้องมีการประกันแบบอื่น ๆ เพิ่มเติม เช่น ประกันชีวิต ประกันความพิการ หรือประกันการสูญเสียรายได้
ประกันชีวิตจะจ่ายเงินก้อนใหญ่ให้เมื่อเสียชีวิต ส่วนประกันพิการจะจ่ายเมื่อพิการถาวร และประกันการสูญเสียรายได้จะจ่ายเป็นรายเดือนเมื่อทำงานไม่ได้
แต่นอกจากประกันแล้ว เรายังต้องมีกองทุนฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับ เพื่อใช้ในกรณีที่ประกันไม่ครอบคลุม
กองทุนฉุกเฉินควรมีเท่าไหร่ดีคะ กฎทั่วไปแนะนำให้มี 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย แต่สำหรับกรณีเจ็บป่วยหนักอาจจะต้องมากกว่านี้
ผมแนะนำให้มี 6-12 เดือนของค่าใช้จ่าย และแยกเก็บไว้ในบัญชีที่สามารถเบิกได้ทันที อย่าไปลงทุนในที่ที่ถอนยาก
เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือ การเลือกโรงพยาบาล เพราะค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลรัฐกับเอกชนต่างกันมาก
โรงพยาบาลรัฐจะถูกกว่า แต่อาจจะต้องรอคิวนาน หรือไม่มีบริการบางอย่าง ส่วนโรงพยาบาลเอกชนจะเร็วและสะดวกกว่า แต่แพงกว่าเยอะ
เทคนิคหนึ่งคือการใช้โรงพยาบาลรัฐในการรักษาหลัก แล้วใช้โรงพยาบาลเอกชนสำหรับการตรวจเพิ่มเติมหรือบริการพิเศษ
อีกเรื่องที่สำคัญคือ การเตรียมเอกสารต่างๆ ให้พร้อม เช่น บัตรประกัน ประวัติการรักษา ผลตรวจเก่าๆ
แล้วก็ควรมี contact list ของหมอหรือโรงพยาบาลที่ไว้ใจ เพื่อจะได้ติดต่อได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ตอนนี้มาดูตัวอย่างการคำนวณการเตรียมเงินกันครับ สมมุติครอบครัวหนึ่งมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 50,000 บาท
ถ้าหัวหน้าครอบครัวเจ็บป่วยหนักและทำงานไม่ได้ 6 เดือน ค่าใช้จ่ายพื้นฐานจะเป็น 300,000 บาท
บวกค่ารักษาประมาณ 500,000 บาท รวมแล้วต้องเตรียมเงินอย่างน้อย 800,000 บาทสำหรับกรณีนี้
แต่ถ้ามีประกันสุขภาพที่ครอบคลุมค่ารักษา 300,000 บาท ก็จะเหลือที่ต้องเตรียมประมาณ 500,000 บาท
แล้วถ้ามีประกันการสูญเสียรายได้ที่จ่ายเดือนละ 20,000 บาทจำนวน 6 เดือน ก็จะได้ 120,000 บาท
สุดท้ายจะเหลือที่ต้องเตรียมจากกองทุนฉุกเฉินประมาณ 380,000 บาท ซึ่งฟังดูจัดการได้มากขึ้น
นี่คือความสำคัญของการวางแผนแบบครบวงจร ไม่ใช่พึ่งประกันอย่างเดียว หรือพึ่งเงินสดอย่างเดียวครับ
เรามาดูเคล็ดลับการเตรียมเงินกันต่อค่ะ เคล็ดลับแรกคือการเริ่มเก็บตั้งแต่เร็ว ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งเก็บได้เยอะ
เคล็ดลับที่ 2 คือการแยกเงินฉุกเฉินกับเงินลงทุน อย่าเอาเงินฉุกเฉินไปเสี่ยงในการลงทุนที่อาจจะขาดทุน
เคล็ดลับที่ 3 คือ การทำ Automatic Saving หรือการโอนเงินอัตโนมัติเข้าบัญชีฉุกเฉินทุกเดือน
เหมือนกับการหักเงินเดือนเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แต่นี่คือกองทุนสำรองฉุกเฉินของตัวเอง
เคล็ดลับที่ 4 คือการใช้เงินฝากประจำหรือพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น ที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์ แต่ยังถอนได้ง่าย
แล้วก็อย่าลืมทบทวนแผนอย่างสม่ำเสมอ เพราะค่าใช้จ่ายและความต้องการอาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงวัย
อีกเรื่องที่สำคัญคือการสื่อสารในครอบครัว ทุกคนควรรู้ว่าเงินฉุกเฉินเก็บไว้ที่ไหน เอกสารสำคัญอยู่ที่ไหน
ควรมีการประชุมครอบครัวปีละครั้ง เพื่อทบทวนแผนฉุกเฉิน และฝึกการใช้งานระบบต่างๆ เช่น การเคลมประกัน
ที่สำคัญคือ อย่าให้การเตรียมตัวสำหรับเหตุร้าย ไปกระทบกับความสุขในปัจจุบัน หาจุดสมดุลที่เหมาะสม
ตอนนี้มาดูกันว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงครับ
ข้อผิดพลาดแรกคือการไม่มีแผนเลย คิดว่ามันคงไม่เกิดกับเรา แต่ความจริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ข้อผิดพลาดที่ 2 คือการพึ่งประกันอย่างเดียว โดยไม่มีเงินสำรองเลยทำให้เมื่อเกิดเหตุต้องรอเงินประกัน
ข้อผิดพลาดที่ 3 คือ การเก็บเงินฉุกเฉินไว้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง พอต้องใช้ตอนตลาดดิ่งก็จะเสียใหญ่
แล้วก็ข้อผิดพลาดที่ 4 คือ การไม่อัปเดตข้อมูล เก็บเงินไว้ตามแผนเก่า โดยไม่ปรับตามสถานการณ์ปัจจุบัน
เรามาดูกรณีศึกษาจริง ๆ กันค่ะ มีครอบครัวหนึ่งที่พ่อเป็นมะเร็งตับต้องรักษานาน 8 เดือน
เขามีประกันสุขภาพที่ครอบคลุมค่ารักษา 80%แต่ยังต้องจ่ายเพิ่มอีก 200,000 บาทจากกองทุนฉุกเฉิน
บวกกับการที่พ่อทำงานไม่ได้ทำให้รายได้ครอบครัวลดลง 60%แต่โชคดีที่มีเงินสำรองไว้ 10 เดือน จึงผ่านพ้นวิกฤตไปได้
ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าการเตรียมตัวล่วงหน้าสามารถช่วยให้ครอบครัวผ่านพ้นช่วงยากลำบากไปได้
แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การดูแลสุขภาพตัวเอง การออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ
การป้องกันดีกว่าการรักษา ถ้าเรามีสุขภาพดี โอกาสที่จะต้องใช้เงินฉุกเฉินก็จะลดลงด้วย
แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าบางเรื่องมันอยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นอุบัติเหตุหรือโรคทางพันธุกรรม
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานและยังเก็บเงินไม่ได้เยอะ แนะนำให้เริ่มจากการทำประกันสุขภาพพื้นฐานก่อน
แล้วค่อยๆ เก็บเงินฉุกเฉินเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 บาท ใน 2-3 ปีก็จะมีเงินสำรองประมาณ 100,000 บาทแล้ว
สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ควรเร่งการเตรียมตัว เพราะมีคนที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น
แล้วสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากเตรียมเงินแล้วยังต้องเตรียมเรื่องการดูแลระยะยาวด้วย
อย่าลืมนะครับว่าการเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่ใช่เรื่องของคนเดียว แต่เป็นเรื่องของทั้งครอบครัว
ทุกคนในครอบครัวควรมีส่วนร่วมในการวางแผน และรู้ว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นจะต้องทำอะไรบ้าง
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า การเตรียมตัวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
เมื่อเรารู้ว่าเตรียมตัวดีแล้ว เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต
เอาละครับ วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการเตรียมเงินสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า การเตรียมตัวดีๆ จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ และยังช่วยให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นด้วย
จำไว้นะครับว่าการเตรียมตัวที่ดีที่สุดคือ การเตรียมตัวที่ทำได้จริง อย่าวางแผนให้สูงเกินไปจนทำไม่ได้
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ ในหัวข้อ วางแผนเกษียณเพื่อครอบครัว ไม่ใช่แค่ตัวเองต้องพร้อม อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แต่อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ Line OA แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ